หลังจากผมเอาไปพิสูจน์แล้วนะครับ <laughs> เจ้าแบตเตอรี่ตัวเนี้ย ครับวันนี้เราจะมาซ่อมไอตัวโคมไฟนะครับโคมไฟติดหัวเสานะฮะที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับนะอันดับแรกอันนี้อันนี้มันหลุดแล้วนะครับกาวมันหลุดแล้วนะฮะถ้าปกติไม่หลุดก็ละลายนะครับนะใช้ลมร้อนเป่านะเป่าเบาๆนะครับแล้วก็ค่อยแซะออกมา อันนี้มันเป็นเหมือนกาวกาวเทียนนะครับ นะครับก็พิสูจน์ด้วยการลนไฟนี่ละลายก็แสดงว่าเป็นกาวเทียน นี่ก็ติดกาวเทียนเอาไว้นะครับนะ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้ากำนะครับ <laughs> มันไม่สามารถเปิดได้ นะเนื่องจากว่าเวลาเขาใส่เนี่ยมันจะเป็น body เดียวกัน นะครับอันนี้ผมผ่าแล้วนะครับนะเป็น body เดียวกันเลยนะครับนะก็ประกอบเข้าไปนะครับแล้วเอาฝานี้ปิดทับนะ แล้วไอ้ฝาเนี้ย เขาก็ติดกาวไว้นะครับแกะไงก็แกะไม่ออกครับผมแกะจนแตกมาแล้วเนี่ยเนี่ยครับแตกไปหลายจุดแล้วนะครับแกะไม่ออกครับนะสุดท้ายก็ต้องมาผ่านะครับผ่าโดยใช้เลื่อยเนี่ยครับเลื่อยเหล็กเนี่ยนะ ผ่าออกนะ ผ่าออกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะผ่าแล้วเดี๋ยวเวลาเราประกอบกลับเราติดกาวเอา นะ อันดับแรกก็ต้องมาเช็ควงจรก่อนนะครับนะ ว่ามีไฟจาก โซลาร์เซลล์จ่ายมาไหมนะครับนะเครื่องมือที่ใช้ก็คือมัลติมิเตอร์ อย่างนี้เลยนะครับเนื่องจากเป็นดิจิตอลมิเตอร์ไม่จำเป็นต้องขั้วก็ได้ครับ แต่ถ้าตรงขั้วหน่อยก็ดีนะฮะเป็นหนึ่งจุด ถ้าปิดหมดก็ประมาณศูนย์กว่า นะครับถ้ารับแสงก็ สองกว่าหรือว่าถ้ารับแดดจะจัดอาจจะขึ้นไป เกินสามเกินสี่นะครับ นะขึ้นอยู่กับตัวเซลล์สรุปว่าตัวนี้มันใช้ได้อยู่นะครับ คราวนี้เราก็มาดู ส่วนต่อไป นะส่วนของแบตเตอรี่ นะครับ ส่วนของแบตเตอรี่ ดูซิมีไฟไหม นะตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากวัดในวงจร แบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยครับ เอาละครับ ก็สายก็ปกติดี สันนิษฐานว่า แบตเตอรี่อาจจะเสียแล้วนะครับ หรือวงจรชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ เนี่ยเสีย นะครับเอ่อหลังจากผมเอาไปพิสูจน์แล้วนะครับ <laughs> เจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้มันเสีย นะ เจ้าเซลล์ตัวนี้เซลล์นี้นะครับนะมันเสียครับนะเนื่องจากว่าผมมีที่ชาร์จอยู่นะครับนะก็ลองเอาไปชาร์จดูแต่มันอ่านค่าอะไรไม่ได้เลยนะครับแสดงว่า วงจรภายในอาจจะเสียแล้วนะครับนะหรือเซลล์มันเสียนะครับนะก็เลยลองเอาแบตเก่า นะครับ ตัวนี้แบตเก่าถอดมาจากสว่านนะเอามาลองใช้ดูนะครับนะ ก็ลองต่อวงจรง่ายๆ ต่อเข้าไปเลยนะครับนะแล้ว test อ่า test มันก็ติดนะครับ <laughs> test มันก็ติดดีนะครับนะ แล้วก็ ก็เลยสรุปว่าแบตเตอรี่ไปแล้ว นะครับ ก็เลยจะเอาแบตเตอรี่ลูกนี้มาใส่แทนนะแต่ว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับแบตลูกนี้แบตลูกนี้ก็จะตายอยู่แล้วครับ <laughs> นะเดี๋ยวลองใส่แทนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ เอาละครับ ผมก็ต่อเข้าไปแบบบัตตีเอาเลยนะครับนะเนื่องจากว่าไม่มีที่ย้ำนะครับ ก็ใช้การบัตตีเอาเลย นะจากนั้นก็มาพันผ้าเทปครับ แล้วก็เสียบสายคืนเข้าไปครับ ปิดสักหน่อยก่อน ขันน็อต แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปครับ จากนั้นทดสอบก่อนนะครับนะก่อนจะนำไปติดตั้งอีกทีนะครับ นะทดสอบก็นี่ครับ เอาผ้าปิดเลยนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยใช้ได้ครับ ก็มาลองชาร์จแล้วก็ติดตั้งดูนะครับนะเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันนะครับว่ามันติดติดไม่ติดนะครับ
นะครับ ถ้าสนใจก็ไปหาดูกันได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ